มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง เจ็ด Double สิบ ตาฉันแล้ว แปด สร้างแลนด์มาร์ค สี่ ตกพื้นที่พิเศษ Double สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ ตกพื้นที่พิเศษ สี่ เจ็ด เสี่ยงดวง เย้ เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว Double สิบ ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สาม ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง เย้ Double สิบสอง เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เสี่ยงดวง
อย่าเอาเมืองฉันไป
สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ สิบเอ็ด
เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ห้า เก้า
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
Double
สิบสอง เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ด ห้า สิบเอ็ด
เสี่ยงดวง
อย่าเอาเมืองฉันไป
สร้างแลนด์มาร์ค
Double
สอง เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
Double
หก สร้างแลนด์มาร์ค ห้า ตกพื้นที่พิเศษ
เย้ เมืองถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ห้า
ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ
Double
สอง
เจ๋งอ่ะ สุดยอด สาม เก้า สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง
เสี่ยงดวง
สิบเอ็ด
เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ตาฉันแล้ว เจ็ด
Double
แปด สาม เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เก้า
เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ตกพื้นที่พิเศษ เจ็ด ตาฉันแล้ว แปด
เจ๋งอ่ะ เก้า
สร้างแลนด์มาร์ค แปด
Double
หก ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ห้า
เสี่ยงดวง
เก้า
เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
Double
สอง ตาฉันแล้ว
Double
สิบ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว สิบ เย้ เจ๋งอ่ะ สิบเอ็ด เย้ สิบ เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เปิดพิธีมอบรางวัล Double
สิบสอง ตาฉันแล้ว
ยอด
ห้า เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด เจ๋งอ่ะ สี่ ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
Double
สิบสอง เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
Double
สิบ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว หก ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ
ยึดเมืองได้แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค ห้า สุดยอด หก ตาฉันแล้ว แปด ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ เสี่ยงดวง สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน